คอมเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
เพิ่งเปลี่ยนสายเมื่อ2-3 แต่เมื่อเช้าก็เรียนอยู่
ใช่มันก็เปิดไม่ติด
เมื่อเช้าน้องก็เรียนอยู่
กว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวัย 12 ปีคนนี้จะได้เรียนออนไลน์แต่ละครั้งเป็นไปด้วยความยากลำบาก
มันน่าจะสายอยู่
เพราะคอมพิวเตอร์มือสองที่แม่ของเขาซื้อให้เปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง แม้จะพยายามลงทุนเพื่อให้ลูกได้เรียนออนไลน์สะดวกขึ้น แทนการต้องเรียนผ่านจอโทรศัพท์วันละหลายชั่วโมงก็ตาม ในฐานะแม่เธอเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เด็กๆควรได้กลับไปเรียนที่โรงเรียน โดยเฉพาะถ้ามีการฉีดวัคซีนให้เด็ก
อันนี้คือวิชาอะไร
ซึ่งเวลานี้มีการฉีดวัคซีนให้เด็กกลุ่มเสี่ยงไปบ้างแล้ว
คณิตศาสตร์ เรื่องวัคซีนนี่เป็นยังไงบ้างเห็นเขา มาติดตามหรือว่ามาให้เรากรอกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เรื่องวัคซีนของพี่ได้ทราบแต่ข่าวว่าเห็นว่าจะให้ฉีดเฉพาะกลุ่ม7โรคเสี่ยงใช่ไหมคะ
ของเด็ก อืมครับ
อันเท่าที่ทราบนะคะแต่พี่ก็บอกว่าแล้วผู้ที่ไม่ใช่7โรคเสี่ยงเนี้ยมันก็น่า ให้ฉีด
ได้ทำยังไง
กลับเรียนที่โรงเรียนครับ
ทำไมถึงอยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนครับ
ก็เข้าใจมากกว่าเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์บางทีมันก็เน็ตไม่ดี เน็ตครูก็บางทีก็ไม่ดีครับ
อืม แล้ววัคซีนนี่เราอยากฉีดไหมเราอยากฉีดวัคซีนไหม
ก็ถ้าได้ฉีดก็ได้
เขาไปเรียนไวโอลิน
แม้ประภาจะเห็นว่าเด็กทุกคนควรฉีดวัคซีนก่อนกลับไปเรียน
อ๋อเป็นทักษะพิเศษเป็น
คือเขาในชุมชนน่ะมันจะมี
หนังสือ แต่ก็ยอมรับว่า กังวลเรื่องผลข้างเคียง
ใน PowerPoint เหรอ
จึงหวังให้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ
วัคซีน ทุกอย่างที่มาฉีดให้กับเด็กอ่ะพี่อยากให้ดูเหมือนกับแบบว่าตรวจสอบให้มันดีนิดนึงอันนี้หลายหลายหน่วยงานมาช่วยกันดูอย่างเงี้ยเพราะเด็กอ่ะมันก็คือหัวใจของพ่อแม่เนาะ
อืม อืม
ถ้ามันเกิดมันมีปัญหาอะไรกับเด็กมาพี่ว่าผู้ปกครองคงรับไม่ได้
ความรู้สึกของประภาไม่ต่างจากผู้ปกครองคนอื่นๆที่ยังรอคอยให้เด็กๆได้กลับเข้าโรงเรียนอีกครั้งโดยหวังว่าวัคซีนจะเป็นทางออกที่ไม่ส่งผลกระทบตามมาต่อเด็กๆ วชิรวิทย์ เลือดบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน